ค่ำแล้วก็พามาชมสวนนะคะทุกคนนะ ชมสวน หดผักไปเมื่อกี้นี้ทุกคนค่ะนะ เมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้สาวเดือนใส่ปุ๋ยนะคะทุกคนนะ ใส่ปุ๋ย ผักอีตู่กำลังงามนะคะทุกคนค่ะ งามแฮงผักอีตู่ น้องสาวว่าสิมาเอาผักอีตงอีตู่ก็นานมานะคะ อันนี้ผักปังนะคะทุกคน ผักปังเนาะ กำลังงามนะคะ ลูกสาวก็เด็ดยอดไปกิน ให้มันแตกค่ะทุกคน พาชมสวนน้อยๆ นะคะทุกคนค่ะนะ มะเขือ มะเขือก็พอได้เก็บกินละทุกคนค่ะนะ กำลังออกหน่วยออกหมากนะคะทุกคนนะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ สวนน้อยๆ ของสาวเดือน สวนน้อยหน้าบ้าน อันนี้ก็เซแล้ว ต้นก็ได้เซ ต้นมะเขือก็ได้เซแล้ว เหยียบขึ้นมา หาหดน้ำหากันแล้วพี่น้อง หดเพราะว่ามื้อนี้ เมื่อวานนี้สาวเดือนใส่ปุ๋ยก็ต้องหดน้ำเพิ่นจักหน่อยนะคะทุกคนนะ พาชมสวนยามมื้อแลงทุกคนค่ะ นะคะ แดดอ่อนๆ ยามแลงนะคะทุกคนนะ นี่ 4 โมงกว่านะคะทุกคนค่ะ 4 โมงกว่าแล้ว บรรยากาศแดดแฮงพี่น้องเอ้ย แดดจัด เหมาะกับการเดินออกกำลังกายนะคะทุกคนนะ ประมาณนี้นะคะ แดดจัดพี่น้องเอ้ย แดดแฮง โอ้ย ดอกมงดอกไม้ สวยงาม อร่างชางนะคะ อันนี้ก็ดอกหญ้า ดอกหญ้านี่ก็งามพี่น้องเอ้ย ดอกหญ้าก็งามนะ งามดอกหญ้าก็ได้ หน้าบ้านก็ โอ้ย ต้นไม้นี่ก็สูง ร่มรื่นดีนะคะทุกคนนะ ออนซอนบรรยากาศ สาวเดือนอยู่ก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบรรยากาศบ้านๆ เฮานะคะทุกคนนะ นี่นะคะ ครึ้มมื้อนี้ทุกคนค่ะ ครึ้ม เมฆก็ได้ครึ้มแหน่จักหน่อยนะคะทุกคนนะ เมฆครึ้มๆ มาหดน้ำสวนน้อยนี่หดแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน หลังบ้าน รดแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้าวโพดสาวเดือนกำลังงามนะคะ กับหมากถั่วนะคะ ใส่ปุ๋ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย สาวเดือนเลยเร่งหดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยเพิ่นเมื่อเช้านี้นะ ต้นหมากถั่วก็ล้ม เหยียบเพิ่นขึ้นมาจักหน่อยก่อน ล้ม เมื่อเช้านี้สาวเดือนเด็ดหมากเขือไปหลายหน่วยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นป่งใบใหม่เนาะ ถอดใบใหม่ เร่งปุ๋ยเพิ่นจักหน่อยนะคะ อันนั้นปลูกข้าวโพดทุกคนค่ะ หม่องนั้นปลูกข้าวโพด ใส่ปุ๋ยเร่งเพิ่นจักหน่อยก็ถอดใบใหม่ยอดใหม่นะคะ มะเขือเฮานะ กำลังงามทุกคนค่ะ นะจ๊ะ เอา บัดนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะทุกคน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะนะ สวัสดีค่ะ